ขอบคุณมากมายครับขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มนะครับอันสดใสของพี่น้องชาวสว่างแดนดินนะครับแฟนคลับของ เอ บี แล้วก็ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านของเสรีการไฟฟ้าครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอนเสิร์ต เอ บี เสรีการไฟฟ้าสว่างแดนดินจ้า
ขอบคุณพี่น้องสว่างแดนดินพี่น้องใกล้เคียงที่มาให้กำลังแรงใจค่ะโดยเฉพาะวันนี้ขอบคุณเสรีการไฟฟ้าสาขาสว่างแดนดินแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับเฮียบูมด้วยนะคะที่ให้โอกาสกับแอนอรดีแล้วก็พี่บอยศิริชัยรวมไปถึงทีมงานอรดีแบนด์จ้า โอ้
สองชั่วโมงเต็มๆวันนี้
จ้า
นะมีความสุขกันหนาเวทีกลับมาเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สอง
นะครับสำหรับสาขาสว่างแดนดินนะครับ
จ้า
ปีที่แล้วผู้ใดได้มาเนี่ยยกมือสูงๆในจ้า อ๋อปีนี้ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะฮะเสาต้นนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่
โอ้ เออ ใส่ผู้ใดหัวตามาปีนี้แน่จ้า โอ้
มาใหม่กันหลาย
มันบ่บ่บันคอยบ่แปลกใจดอกงานฟรีเนาะช่วงนี้
ไม่นี่แถวหน้านี่คือลูกค้าที่น่ารักนะ
ใช่จะบอกว่าเสรีการไฟฟ้าเขาจะตอบแทนคุณลูกค้าอยู่เรื่อยๆสำหรับผู้ใดเป็นลูกค้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิหาคอนเสิร์ตมาให้เบิ่งในแต่ละปีปีนี้นะคะแต่ยังเป็นแอนบอยคือเก่านะคะขอบคุณพี่น้องที่มาให้กำลังแรงใจโอ้
ครับ ครับ
มีแต่รุ่นแม่แม่ได้นี่มื้อนี้เนาะ
บอแมน มีตั้งแต่วัยรุ่นเลย
ไม่รุ่นเลย
รุ่นเกษียณ
<laughs> ไม่รุ่นรุ่นเกษียณค่ะ
นี่แม่
จ้า
เสาอันนี้ง่ายออกซัวข้าวบ่ได้บอกครับ แต่มันแต่มันยังอยู่ที่เดิมนะแม้เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนเสาเสาเสาต้นนี้ยังอยู่เหมือนเดิมมันเปรียบเสมือนหัวใจของพี่ก็ยังผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังเป็นใจดวงเดิมอยู่
ค่ะ พี่จะไปคิดยากอะไร ถ้ามันบังเสากับยางมาฟังนี่แน่
เอา มันอยู่ข้างไหนข้างหนึงบ่ได้นี่ยะ
บ่เป็นหยังเขายางให้เพิ่นเอาเขาไปยางมาฟังนี่
กว้างอยู่กว้างอยู่มาดิ
ยันมันต้นข้างเดียว <laughs> เดี๋ยวพบกับ เอ็ม ซี ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะนะคะโอ้โหนะคะวันนี้จัด